เฮ้ elephant ว้า สีชมพูด้วย ให้ตายสิทุกคน
Pink elephant.
Pink elephant เอ้ย ขาเขาเดินไม่ค่อยดีเลยทุกคน ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เอ้ย นี่มันรถแมคโครนี่หว่า
makro
นี่มีเสียงด้วยนะ ดู my god เขาวิ่งได้ด้วยใช่ไหม นี่วิ่งได้ด้วย นี่แล้วก็ตักได้ด้วยนะ หมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบองศา ตักดินหน่อยยกล้อได้ด้วยเนี่ย วุ้น
มันครับ นี่ มันครับแบบนี้
โอ้โห นี่ตักได้ด้วย นี่ ไหน โอ้ เฮ้ย ช้างไปไหนแล้ว ช้างอยู่นี่ โอเค โอเค rabbits นี่ rabbits อย่าให้มันวิ่งไป โอ้ rabbit วิ่งตามแล้ว นี่
Dragon
dragon โอเค ไอ้นี่อะไร
Green elephant.
elephant นี่ตามพี่ใหญ่เข้ามา พี่ใหญ่เขาอยู่นี่
ค่ะ
เฮ้ค่ะ โอ้โห บิ๊กฟุต ยุ่น ไปนู่นแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้นี่มัน dinosaurs นี่มันไดโนเสาร์หรือว่าหุ่นยนต์ โอ้เหมือนหน้าตาเหมือนหุ่นยนต์เลยทุกคน
ไหวไหมจะดึง
นี่ อันนี้
ไดโนเสาร์ออกไข่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย นี่คอปากเขากินพืชด้วย เฮ้ย อุ้ยชนแล้ว ว้าว โอเค ทุกคนวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย